ช้ำกับลูกหนี้ ซวยกับแชร์ แย่กับเพื่อนบ้าน podcast ที่จะชวนทุกคนมาหูผึ่ง เพราะเรื่องกฎหมายไม่รู้ไม่ได้ การกู้เงินปัจจุบันมาหลากหลายช่องทางของการสื่อสารทั้ง Application Line SMS หลอกบ้างได้เงินไม่ครบบ้าง ดอกเบี้ยโหดบ้าง ถ้าเราหลงเข้าไปแล้วจะทำอย่างไร การกู้เงินมีหลากหลายรูปแบบจะพบว่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการกู้เงินนอกระบบให้เงินกู้ไม่เต็มจำนวน ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน เมื่อคืนเงินกู้ต้องจ่ายเต็มจำนวน บวกกับดอกเบี้ยหรือค่าปรับที่สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด หากจ่ายช้าจะถูกข่มขู่หรือไปทวงกับบุคคลอื่นที่มีรายชื่ออยู่ในโทรศัพท์ของผู้กู้ทำให้เกิดความอับอาย จะแจ้งความดำเนินคดีทั้งฉ้อโกงก็มี ทั้งๆที่เป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินครับทำให้ผู้กู้ต้องดิ้นรนหาเงินมาชำระหนี้อีกสำหรับข้อแนะนำในเบื้องต้นของการกู้เงิน เราควรมีวิธีการหากไม่แน่ใจอย่าเพิ่งคลิกเข้าไป ควรตรวจสอบให้แน่ใจก่อนใช้บริการดังนี้ครับ 1. ตรวจสอบรายชื่อแอป หรือชื่อผู้ให้บริการ โดยนำข้อมูลชื่อแอป และผู้ให้บริการนะครับ ไปเทียบรายชื่อกับผู้ให้บริการที่ได้รับการอนุญาต โดยสามารถเข้าไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์ ธนาคารแห่งประเทศไทย จะมีข้อมูลผู้ให้บริการทางการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายให้ตรวจสอบอยู่ครับ 2. ติดต่อสอบถามที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ได้จากเมื่อตรวจสอบพบว่ามีสถานะมีจริงนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งมิจฉาชีพหรือว่า App เงินกู้นอกระบบจะตั้งชื่อแอปคล้ายคลึงกับผู้ให้บริการที่มีการได้รับอนุญาต หรือสวมรอยเป็นผู้ได้รับอนุญาต เราจึงควรสอบถามหรือหาข้อมูลด้วยตนเอง จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ว่าแอปของผู้ให้บริการมีอยู่จริงหรือไม่จริง หากตรวจสอบเบื้องต้นได้ความมั่นใจแล้ว สิ่งที่ผู้กู้ต้องทำก็คือ ไม่รีบกู้จนลืมดูรายละเอียดที่จำเป็น เช่น อัตราดอกเบี้ย ระยะเวลา และจำนวนเงินที่ต้องจ่ายคืน ที่สำคัญต้องคำนึงถึงความสามารถในการผ่อนชำระของเรา โดยควรกู้เท่าที่จำเป็นครับ และก็รวมภาระผ่อนชำระหนี้ทุกก้อนของเราต่อเดือน ไม่ควรเกิน 1 ใน 3 ของรายได้ต่อเดือน เพื่อไม่ให้เกินกว่าที่เราจ่ายคืนได้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังฝากประชาสัมพันธ์ถึงวิธีหลีกเลี่ยงการถูกทวงหนี้นอกระบบด้วยรูปแบบต่างๆ และแนวทางป้องกันดังนี้ครับ 1. หากถูกแก๊งทวงหนี้แอบอ้างข่มขู่ควรตั้งสติให้ดีก่อน อย่าตื่นตระหนก รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ หรือให้ความช่วยเหลือครับ 2. ทำการบันทึกข้อมูลการสนทนา ภาพถ่าย คลิปวิดีโอ เอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องไว้ เพื่อใช้ในการดำเนินคดีภายหลัง และหากโอนเงินไปให้มิจฉาชีพแล้ว ให้รีบแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องที่ หรือหากต้องการขอคำปรึกษา หรือแจ้งเบาะแสนะครับ สามารถติดต่อศูนย์ตำรวจได้ หรือว่าศูนย์ PCT สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โทรศัพท์ 1599 หรือ 191 ครับ ช้ำกับลูกหนี้ ซวยกับแชร์ แย่กับเพื่อนบ้าน podcast ที่จะชวนทุกคนมาหูผึ่ง เพราะเรื่องกฎหมายไม่รู้ไม่ได้